สวยโบนัสเข้า <coughs> วันนี้นะก็อยู่กับช่องรู้งี้กุถอน มีกิจกรรมพิเศษมาเพิ่มแจกหนักกว่าเดิม ไม่มีที่ไหนเหมือนเลยนะ สุดโคตรจะคุ้มเย็ดเข้แจกเยอะกว่าที่อื่นอ่ะ กติกาง่ายๆ กิจกรรมแรกคือ กดไลค์คอมเมนต์แค่นั้นพอ แล้วผมอ่ะจะจดชื่อไปหมุนวงล้อแจกเครดิตฟรีนะ เหมือนคลิปก่อนที่ผมหมุนหมุนวงล้อไปดูกันได้ แจกจริงแน่นอน แล้วก็กิจกรรมที่สองผมจะถามคำถามในคลิปนะ แล้วจะแบบจะสุ่มถามคำถามในคลิป คือก็ดูคลิปด้วย ดูคลิปให้จบเด้อ เดี๋ยวจะพลาด ใครตอบแล้วใครตอบถูกอะรับเงินสดไปเลย ผมจะเฉลยคลิปหน้านะว่าใครใครใครจะได้โอเคปะกิจกรรมที่สามคือไปคอมเมนต์ในเว็บ Super Slot นะ มีสิ่งมีลิงก์พาทำด้านล่างเลย ววิธีรับเครดิตฟรี ง่ายๆ ชิวๆ โคตรชิว วันนี้ก็เล่นโรม่านะ ทุนร้อยสองบาท อันนี้คือเล่นตอนบ่ายๆนะ รอดูเลย ไป คือเล่นตอนบ่ายๆนะครูบอกเลยแตะโคตรดี ไปหาเล่นตอนดึกนะ โรม่า เล่นสักบ่ายโมง บ่าย บ่ายโมง บ่ายสองอะไรเงี้ย โคตรชิล โรม่าต้องเล่นเวลานี้เว้ย อย่าหาเล่นตอนกลางคืนเด็ดขาดเลย ไป เฮ้ยเหี้ย แล้วเหลือตังค์สามสิบบาทเอาแล้ว เว้ย สูตรนี้สุดกำปะเนี่ยเหี้ยเล่นตอนบ่าย แต่จริงแต่ตอนกลางคืนแม่งอาการหนักอะหนักกว่านี้เลย แบบหนักอึ้งอะไอ้เหี้ยตอนกลางคืนอะ สวยสามหกบาทสัตว์ เอาดิเหี้ยกี่เท่าอะสี่เท่า ถ้ากูลงเยอะกว่านี้นะ กูก็อาจจะรวย สวยสี่สิบห้า เอาอีก อืมฮึสี่สิบแปด ชิล ตอนแรกเรามาทุนร้อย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 นิดๆนะ ถือว่าเราตัดตัดเป็นร้อยหนึ่งลั่นทุนร้อย วันนี้จะได้เท่าไหร่เหี้ยโคตรเวอร์เดี๋ยวนี้แม่งทุนน้อยแม่งแบบโคตรมันอะเสียวดิ ไม่รวยก็เจ๊ง รอปาฏิหาริย์อย่างเดียวอะเล่นทุนน้อยอะแต่ผมย้ำเลยนะโรม่าต้องเล่นตอนบ่ายๆนะ อย่าไปเล่นตอนกลางคืนนะ ตอนเช้าๆตอนบ่ายๆได้หมดเลย ตอนกลางคืนแบบโอ้โหกูไม่เคยได้เลยสัตว์กูพูดจริงเลย กับมันกับเวลาสมมติว่าเวลาแตกหนักๆอะออกเกมเด้อแล้วเข้าใหม่เข้าเกมมาใหม่แล้วเบ็ดสูงๆเลยตอนเข้าเกมมาใหม่ไม้แรกอะแม่งแตกโคตรเยอะถ้าสมมติแบบว่ามันแตกเยอะแล้วอะให้ออกเกมแล้วเข้าใหม่ ใช่ ไปวัยรุ่น สวย สวยเฮียสิบสองบาท สวยไว้ก่อน ว่าสามบาท อ่าฮะกูลงเก้าบาทได้ประมาณสามบาท กูว่าคุ้ม ใครว่าไม่คุ้มมึงคอมเมนต์ด่ากูเลย จัดไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย แล้วใคร ใครที่อยากรู้นะว่าผมเล่น เล่นอยู่ที่ไหนนะ ผมเล่นประจำที่ไหน คือผมเล่นแต่อยู่ อยู่แต่ที่นี่เลย ที่ ที่จะจำ เอาที่สามร้อยสามเก้า ที่ลงไปเก้าบาทได้สามร้อยสามสิบเก้าไอ้สัตว์ เฮียพูดไม่ทันจบเลย ก็จะบอกเลยว่าแบบเล่นอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยไอ้สัตว์ร้อยสามสามร้อยสามสิบเก้าเฮียกี่เท่าวะนะ super win เอาดิเฮียมาอีกดิ แต่ผมผมว่ามันยังแตะไม่หนักนะ ผมก็เลยยังไม่ออก เพราะว่ามันยังได้ต่อเว้ย ต้องแบบต้องต้องลองแบบว่าสมมติแตะหนักๆก็ลองลอง bet ไปก่อน ถ้าสมมติแม่งเกลือสัสๆอ่ะเกลือเกลือแบบน่าเกลียดอ่ะมันก็ค่อยออก คือที่ที่ผมเล่นประจำนะ ผมเล่นอยู่ที่เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวแปะแปะไว้ให้ว่าผมเล่นที่ที่ประจำแจกไม่เคยมีปัญหาเลยนะเรื่องเงินอ่ะ เขาไม่บิด แจกแจกจริง แจกจริง ได้เงินจริง เฮียแม่งเดี๋ยวไปไปเล่นเว็บไหนไม่รู้แม่งโดนบิดมาชิบหาย เดี๋ยวแปะไว้นะด้านล่างนะเว็บ คือผมเล่นที่เนี่ย แจกจริงแน่นอน จัดไป เออสวย สวย สิงโต โอ้โหสี่ร้อยสัตว์ นิ่มๆ ชิวๆ สัตว์เอ้ย นานๆทีแตกสิงโต สัตว์สิงโตกูมาแม่งแบบเหมือนตัวฟรีอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนสล็อตเหมือนสล็อตตัวฟรีอ่ะไอ้เหี้ยสิงโตกับนักนักรบเนี่ย ไม่เคยแตะให้กูหรอก เจ็ดร้อยละมึงดู โคตรเร็ว กูบอกละ เล่นตอนบ่ายๆ อย่าห้ามเล่นค่ำเด็ดขาดนะสัตว์โรม่า ข้อห้ามโรม่าเลยนะ ฟังไว้นะ ข้อห้ามโรม่าคือห้ามเล่นตอนค่ำเด็ดขาดเลยที่คือโอกาสได้แม่งโคตรน้อยอ่ะ คือบางคนก็เล่นได้เว้ยนานๆทีอ่ะ สวย free spin เราได้แปดสิบ แต่ free spin เกมนี้ไม่ตื่นเต้นเลย จริง ใส ใส โอ้โหวายมึงแตกอีก สวย โลลงมาพอดี ตอนแรกกูคิดละวายแม่งเอามาฟรีเมื่อกี้ สวย สวย โอ้โหสิงโตสัตว์โอ้โหถ้าแตกอีกก็เวอร์เกินไปหน่อยเนาะ เอาดิ เฮีย สองร้อยจะพันละวันนี้เอาเท่าไหร่ดีมึงว่า สักสองสามพันไป ต้องดูต้องรอดูปาฏิหาริย์กูบอกเลย มันจะเริ่มมันจะมีช่วงหนึ่งเว้ยโรม่ามันจะเริ่มตันเว้ยว่าเล่นไปปุ๊บเล่นได้ปุ๊บเสียเล่นได้ปุ๊บเสียอยู่บนนี้ ต้องรอปาฏิหาริย์มึงจำคำกูไว้ดิ เหี้ย โคตรเว้ย ไอ้เหี้ย ใครที่เข้ามาใหม่นะฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ไว้ด้วยแค่กดไลค์กดคอมเมนต์อ่ะก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมเรากับใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มอ่ะเข้ากลุ่มเฟซด้วยนะผมแปะแปะลิงก์กลุ่มเฟซไว้ตลอดนะ จะได้ไม่พลาดรางวัลบางครั้งในกลุ่มก็อยู่ดีๆก็แจกเลยก็มีนะ ฉลองกลุ่มอะไรเงี้ย สวยพี่สปินห้ารอบ ก็ก็แค่กดไลค์กดคอมเมนต์แล้วที่เหลือกิจกรรมถ้าใครอยากได้เพิ่มอีกก็ทำตามที่ผมบอกเลยนะ แค่ไลค์คอมเมนต์ก็ได้สุ่มแล้ววงล้อมันมันรออ่ะ โอ้โหเฮียดาบแม่งไม่ลงวะอันแรก เฮียเมื่อกี้ดาบแม่งมาอย่างสวยเลย ไอสัตว์ถ้าได้ดาบเมื่อกี้นะอืมรู้เรื่องเลย เอาดิ ตอนนี้อยู่ที่พันสองนะ วันนี้ได้สักสองสามพันก็พอแล้วแหละไอ้เฮียแม่งทุนทุนร้อยเดียวได้มาสองสามพันโคตรสุด ไป ไป เฮียแม่งเสียดายใจกันที่หาย โดนเสือกเสือกโดนสิงโตมากั้น สวยนักรบ <coughs> เฮียนานๆทีได้นักรบ คือนักรบแม่งได้เท่าทุนถ้าแตกสามอันอะ เบ็ดแม่งเลยเฮียเอาสูงสุดเลย เบ็ดสูงสุดได้ร้อยห้าสิบเด้อ ไปเนี่ยตามสเต็ปคือผมว่ามันมันแตกแบบมันมันเริ่มเกือบน่าเกลียดละเมื่อกี้ คือแตกอย่างมากไม่ก็ได้เท่าเกือบได้เกินทุนมานิดเดียวอะเออมึงจำคำไว้เบ็ดเยอะๆครั้งแรก รอดู เอาสัก safe safe กว่าล้านเจ็ดสิบห้า เปิดเทอร์โบด้วย เพราะกูใจร้อน ไป นั่นไง กูบอกมึงละเป็นทุกรอบไอสัตว์พูดจริงอันเนี้ย แม่งไม่รู้ระบบเป็นที่อะไรนะ ระบบเกมมันตั้งไว้อย่างงี้เปล่าไม่รู้มึงลองไปใช้ดูนะว่าแม่งชัวร์ไอสัตว์ โคตรชัวร์ไม่เคยพลาดอ่ะดอกเว้ยอะ เฮ้ยใจกันไม่ลงอ่ะ โบนัส ปั๊บ <laughs> วายอยู่ตัวแรกแต่ไม่แตกมันเป็นไปได้ยังไงเอ่ยเอาเอาเอาน้ำยาล้างจานมาล้างมาล้างลูกตากูที ชิบหายแล้วเพื่อนเอ๋ย สวย อู้ปาฏิหาริย์มาล่ะสัตว์ปาฏิหาริย์มาล่ะใจกัน ใจกันลงนะแต่ลงผิดที่ว่ะไอ้เหี้ยลงทำเหี้ยอะไรช่องแรกอ่ะ มันมีอยู่แล้วไม่เห็นอ่ะลงทำเหี้ยอะไรช่องแรกเยอะ ไปร้อยห้าสิบ ถ้าเราจะรวยเราต้องมีความเสี่ยงเว้ยถูกปะ สามร้อยสวยแล้วดาบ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 เออวายลงมาสวย โอเค free spin free spin มาเกมนี้ free spin มากูบอกเคล็ดลับแม่งหมดเลยเฮีย free spin มามันจะมาติดติดกันเว้ยมึงจำคำกูเลยมาติดกันมาสามสี่รอบ คือถ้ามุด free spin มาไม่ติดกันคือโบนัสจะเข้าแทนตามนั้นแหละ เฮ้ยหมุนหมุนนานเกิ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 นโอเคหมุนนานแต่แต่กูให้อภัย สวยพันหนึ่งนอนเนาะได้สองพันสองละสัตว์สักสามพันไปกูว่าชิว แบบมึงก็ยอมตื่นมานั่งกดนั่งเล่นเลยเฮียตอนบ่ายตอนเย็นอ่ะ แต่ไม่รู้ที่อื่นจะเป็นไหมแต่ที่เนี่ยเป็นเว้ยต้องลงมาต้องเล่นตอนตอนบ่ายๆโคตรชิว ไป ไป ผมมีคำถามนะแบบใครคอมเมนต์แล้วแบบผมถูกใจผมแจกเลยนะคลิปหน้า สองคนเลยร้อยหนึ่ง คนละร้อยเลยเครดิตฟรี ผมแจกเลยนะคนละร้อยผมประกาศคลิปหน้านะคอมเมนต์คำคม คำคมความรักขำๆเลยคนไหนผมอ่านแล้วคนไหนถูกใจสัตว์อ่ะแจกเลยคลิปหน้าเดี๋ยวกูพูดเดี๋ยวกูแจกเลยสองคน คอมเมนต์กันด้วยเด้อ โอเคป่ะ เนี่ยกูใครที่แบบมึงมีความคมที่ในคำๆความรักอ่ะมึงโพสต์ไว้เลย ถูกใจกูแจกคลิปหน้าสองคน ถ้าถูกใจถ้ากูถูกใจกันกว่านั้นกูแจกเพิ่ม แบบเพี้ยแม่งโดนใจว่ะ แบบ สวยโบนัสเข้า เฮียเอาดิ เอาดิเอาดิไอ้เฮียสิงโตแม่งหลบเก่งไหมนี่ตาลวันเนี้ยแต่สิงโตแม่งหลบโคตรเก่งเลยเฮียเพราะแม่งเป็นเฮียไม่รู้ คือแบบแม่งหลบเก่งเกินอ่ะ สวยอู้เฮโร่สองสัตว์ เฮีย เฮียพันห้า เอาดิเฮียโอ้โลสัตว์เอ้ยถ้ากูได้อีกครั้งหนึ่งนะกูได้สามพันกูได้อีกพันห้า พ่อแก้วแม่แก้วสวย กูว่าละ ชัดเลยสองชัดเลยเฮีย อือหือสองพันสี่ถือว่ายังได้เยอะอยู่ถือว่าเราได้พันห้าแม่งคุ้มละไอ้เหี้ย โอ้โหเฮียแม่งได้โล่สองตีครั้งหนึ่งเฮ้ยดีละได้สองพันแปด สัตว์สามพันสามพันเท่าไหร่วะ สี่พันละสัตว์สวยสี่พัน กูว่าเราควรพอที่สี่พันวะไปหมุนเล่นหน่อยไป กูมีคำคมมาดลใจมาก มึงลองมึงลองฟังเลย ความรักก็เหมือนจึงกึ่มถ้าเธอหนองกึ่มสลืมอึมกึม งงงงกันหมด อึ้ง อึ้งไปดิ ใครที่มีคำคมเฮียอะไรมึงโพสไว้เด้อ โดนใจกูอ่ะกูแจกเลย เอาขำๆเลย มึงวัดกันเลยแต่ละคนอ่ะคอมเมนต์กันด้วยเด้อจะได้ร่วมกิจกรรมนะแค่คอมเมนต์ ถ้ามึงคอมเมนต์แล้วมึงกดไลค์อีกแม่งก็นับนับไปได้อีกกิจกรรมหนึ่งแม่งเหมือนเล่นได้สองกิจกรรมอะแค่ไลค์คอมเมนต์เอง ใครก็ใครชอบก็ฝากแชร์แล้วนะจะได้แบบคนดูเยอะๆด้วยอยากมีคนดูเยอะๆกับเขาบ้างอะ คือกูอยากดังแล้วอะจริง อยากดังแล้ว ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์พาเพื่อนมาดูได้หมด กิจกรรมเยอะเยอะสัตว์อะมีที่ไหนจะแจกเยอะเท่ากูอะจริง ถูกปะ ถูกเป้าถูกเป้า <laughs> ไอ้เหี้ยเล่นอันนี้คือเล่นขำๆแล้วไอ้สัตว์กูจะเอากูจะถอนแค่สี่พัน โคตรชิล ใครที่อยากรู้ว่าผมเล่นที่ไหนนะผมอยู่ใต้คลิปเด้อ ดูในคอมเมนต์นะน้องๆ <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างฮา แล้วก็อย่าลืมทำกิจกรรมด้วยนะครับเดี๋ยวผมย้ำกิจกรรมอีกอันหนึ่งนะกิจกรรมแรกคือกดไลค์คอมเมนต์แค่นั้นนะเราจะจดชื่อไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องแคปไม่ต้องเหี้ยอะไรเลย ผมจดชื่อไปหมุนวงล้อเองเลย ส่วนกิจกรรมที่สองคือตอบคำถามนะแบบที่ผมถามไปเมื่อกี้เลย ที่ผมถามไปเมื่อกี้ดูในคลิปออเดอร์ แค่คอมเมนต์โดนใจปุ๊บตอนรอบหน้าแบบคลิปหน้าผมพูดชื่อแล้วผมแจกเลย แล้วมาคอมเมนต์ในกลุ่มเอาแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ทำเล่นกิจกรรมกันได้เข้ากลุ่มเฟซด้วยจะไม่พลาด โอเควันนี้ก็นอนเหนาะสี่พันทุนร้อยเดียวเล่นตอนบ่ายนะย้ำนะเล่นตอนบ่าย ไปแล้วเด้อวันนี้บ๊ายบายครับ